มิตซูบิชิ PAJERO SPORT นะครับ 2.4 GT ดิสเบรก4ล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราขับมาใกล้ๆจะชนนะครับ รถเนี่ยมันจะเบรกเองนะครับ หรือว่าเตือนเองด้วยนะ คันนี้ต้องบอกว่าครบจัดเต็มเลยนะ ตัววิทยุของเขานะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แต่วันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์เนี่ยขอเสนอขายอยู่ที่ สวัสดีเพื่อนๆผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับ วันนี้มาพบกับผมแล้วนะ ผมจะพาไปดูรถ PPV 7 ที่นั่ง 1 คันนะครับ ที่มีแบรนด์คล้ายๆสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ ที่พูดถึงอยู่นะครับ ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองนะ Mitsubishi PAJERO SPORT นะครับ 2.4 GT สีบรอนซ์เงินนี่เองนะครับ เป็นปี 2016 นะครับ จดทะเบียน 2017 นะ ก็สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ standard ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นรถ PPV จากต้นตาลนะครับ ต้องแต่งสิ ผมนะครับได้แต่งให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ และออปชันที่มีมาจากโรงงานนะครับ มีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงไฟหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ที่เป็นออปชัน standard นะ คันนี้เนี่ยไฟหน้านะครับเขาได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอเจ้าของเดิมนะครับ ยังได้อัปเกรดนะ เป็นตัว daytime running light มานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าโคมไฟหน้ารุ่นนี้เนี่ยโฉบเฉี่ยวมากๆนะ ดูดีไซน์เขาดิ ผมว่าเท่มากๆเลยนะ มันแบบดูสปอร์ตอะดูเฉี่ยวๆดีนะครับ ประมาณนี้นะ ยังไม่พอนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้วยนะ ด้านล่างนะครับ เป็นตัว fog lamp นะครับที่มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เพิ่มความสว่างเวลาขับกลางคืนนะครับ หรือว่าไปต่างจังหวัดเนาะ สว่างแน่นอนนะ แล้วก็กระจังหน้านะครับ รุ่นนี้เขาจะดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับ ผมไม่รู้จะเรียกไงนะ มันเป็นแบบแถบโครเมียมอะแล้วก็เส้นสายของเขานะครับ มันเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ย วาดไปนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถือว่าเท่ดีสปอร์ตดีนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ต้นตาลยูสคาก็ยังแต่งเพิ่มด้วยนะ อย่างด้านบนนะครับ ผมติดโลโก้คำว่า PAJERO SPORT นะครับ เป็นอักษรโลหะ เพิ่มความดุดัน เพิ่มความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ด้านล่างนะครับ ผมได้ติดตั้งสเกิร์ตนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำให้รถเนี่ยมันดูบึกบึนแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สีที่เลือกใช้นะครับ ก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ แต่ว่าตัดด้วยแถบแดงนะครับแบบนี้ เพิ่มอารมณ์สปอร์ตประมาณนั้นนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนไปข้างๆนะครับ เลขทะเบียนคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะครับ ได้เลขทะเบียน 9443 ตัวมาด้วยนะ ผมก็ให้ไปเลยนะครับ ไม่ได้ถอดออกนะครับ ถ้าเผื่อว่าถ้าลูกค้านะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ซื้อคันนี้ไปนะครับ ใช้คันนี้ต่อได้เลยนะครับ เลขนี้ต่อได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับไปะเราไปดูข้างๆกันต่อดีกว่านะ ว่าคันนี้เนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย ด้านข้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะก็คือเจ้าล้อแม็กนะครับได้ถูกเปลี่ยนไปนะครับผมได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กลายใบพัด20 นิ้วนะพร้อมกับยางนะครับเป็นยางปี18นะครับก็ต้องบอกกันว่าล้อชุดนี้นะครับเป็นล้อมือ2ยางมือ2นะแต่ล้อเนี่ยอยู่ในสภาพค่อนข้างดีเลยแต่ยางนะครับผมเพิ่งแอบเห็นว่ามันมีรอยแตกลายงาบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะหามือ2สวยๆให้นะครับอีกชุดหนึ่งดีกว่านะครับตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับน็อตล้อนะแล้วก็ดุมล้อนะครับแล้วก็ฝาครอบเบรกนะครับติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามของตัวรถนะครับประมาณนี้ทำให้มิติของล้อเนี่ยมันดูสวยงามมากขึ้นนะครับมีสีสันมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ส่วนช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับยังนุ่มนวลเหมือนเดิมนะไม่ได้มีการโหลดเตี้ยหรือยกสูงนะครับทำให้อารมณ์เวลาขับขี่เนี่ยยังรู้สึกนุ่มนวลเหมือนเดิมแต่ต้องบอกกันว่าอาจจะกระด้างกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับเพราะขอบล้อเนี่ยใหญ่ขึ้นเนาะของเดิมประมาณ17นะครับหรือ10อ๋อโทษทีของเดิมประมาณ18แต่ว่าวันนี้เนี่ย20แล้วนะครับซีรีส์ยางเล็กลงนิดนึงนะครับกระด้างขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่แลกกับความสวยประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับออปชั่น standard จากโรงงานเนาะกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับแบบนี้นี่แล้วก็ water guard นะครับหรือกันสาดนะครับเจ้าของเดิมก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะทำให้เวลาฝนตกนะครับสามารถลดกระจกลงมาได้ทำให้เรามีอากาศหายใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้ราวหลังคานะครับก็เป็นออปชั่น standard จากโรงงานเลยนี่นะครับสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับก็เราสามารถติดตั้งตัว rack หลังคานะครับเพิ่มเติมได้เลยนะไม่ต้องซื้อราวหลังคาเพิ่มแล้วนะครับ มือจับต่างๆนะครับก็จะเป็นโครเมียมเนาะนี่เข้ากับตัวฝากระจกมองข้างนะครับยังไม่พอเจ้าของเดิมก็ยังได้ใส่นะครับเบ้ารองมือจับโครเมียมด้วยนะครับเพื่อการริ้วรอยนะเผื่อบางทีเราเปิดใช่ไหมครับจะมีเล็บไปโดนที่ตัวรถเนาะทำให้ตรงนี้เนี่ยไม่โดนแน่นอนนะครับไม่เป็นรอยเลยนะครับ บันไดนะครับด้านล่าง บันไดรุ่นนี้นะครับก็ดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยนะครับเป็นสีเนี่ยอลูมิเนียมนะครับตัดกับสีดำนะแบบนี้ ให้อารมณ์ดูแบบเท่ๆสปอร์ตดีนะครับแล้วก็เป็นแบบเหลี่ยมๆนะผมว่ามันก้าวขึ้นก้าวลงถนัดดีนะ เต็มเท้าดีนะครับ ไม่เหมือนรุ่นเก่าเนาะรุ่นเก่าที่เป็นตัว PAJERO ตัวปีโฉมเก่าอ่ะจะให้เป็นแบบกลมๆนะครับอันนั้นนะผมว่ามันก้าวขึ้นก้าวลงนะครับไม่ค่อยถนัดเล็กมานิดนึงนะครับรุ่นนี้พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับนี่ เรานะครับยังได้ตกแต่งสติกเกอร์เพิ่มเติมด้วยนะ เป็นคำว่ามิตซูบิชินะครับ Ralliart นะครับข้างหลังเขียนว่า PAJERO ด้วยนะนี่ทำให้ดูรถเนี่ยมันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเท่มากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับ ก่อนไปข้างหลังนะครับขออนุญาตพาดูล้อหลังก่อนดีกว่าล้อหลังคันนี้นะครับก็ในเรื่องความปลอดภัยนะมิตซูบิชิ PAJERO นะครับเขาให้ดิสเบรกนะครับเป็น4ล้อเรียบร้อยแล้วนะบางค่ายนะครับยังให้เป็นแค่หน้าดำนะครับโทษทีหน้าดิสหลังดำอยู่เลยนะครับแต่ว่าเจ้า PAJERO เนี่ยให้ดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเวลาเบรกนี่ข้อดีของเขานะครับ ด้านข้างประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อดีกว่านะว่า จะสวยงามขนาดไหนมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับที่เท่ๆนะไปดูกันเลย มาต่อที่ด้านหลังนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะครับด้านบนแล้วกันเนาะข้างบนนะครับเป็นสปอยเลอร์หลังนะที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับเพิ่มปีกแบบเท่ๆแบบนี้มาเลยนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะชื่อเขาบอกอยู่แล้วเนาะเป็น PAJERO Sport นะครับยังไม่พอนะดูไฟท้ายเลยดีกว่าไฟท้ายรุ่นนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยาวอ่ะยาวกว่ารถรุ่นอื่นๆเลยนะครับยาวลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ ออกมาใหม่ๆเนี่ยผมว่าอุ้ยทำไมมันยาวขนาดนี้นะครับแต่มองไปมองมาเนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราเหยียบเบรกเนี่ยนี่ข้างล่างนะครับเห็นเต็มๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เท่ดีนะครับอีกแบบหนึ่งแล้วก็ชุดนะครับตกแต่งเพิ่มเติมต่างๆนะอย่างเช่นพวกคิ้วนะครับเขาจะให้เป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลยนะครับคิ้วโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมนะครับมีมาเรียบร้อยเลยนะครับยังไม่พอก่อนไปนะครับออปชันนี้นะครับควรจะมีเนาะถ้าเป็นรถ PPV นะครับคือปัดหลังนี่เองนะบางทีเราเดินทางไกลใช่ไหมครับฝนตกหนักเนี่ยถ้าไม่มีนะครับวิสัยทัศน์เนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นแต่มีเนี่ยปัดแล้วนะครับมองง่ายมากๆเลยนะประมาณนี้นะครับถัดมาด้านล่างนะครับเรื่องความปลอดภัยนะคันนี้เนี่ยจัดเต็มเลยนะนี่มีเซ็นเซอร์หลังครับประมาณ4จุดเลย1 2 3 4นะครับครบเลยนะยังไม่พอนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะเขาซ่อนอยู่ตรงนี้ทำให้เวลาถอยรถนะครับหรือว่าเวลาที่ใกล้จะชนด้านหลังนะครับจะมีเสียงเตือนทั้งเสียงและภาพเลยนะทำให้คุณผู้หญิงนะครับก็สามารถขับได้มือใหม่หัดขับนะครับก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยนะครับประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมเนาะที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับก็คือเจ้าสเกิร์ตด้านหลังนะครับคันนี้เนี่ยติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับแล้วก็เป็นแบบสปอร์ตนะผมเลือกลายนี้เพราะว่าลายนี้เนี่ยมันจะมีปลายท่อคู่มาให้ด้วยนะครับนี่เท่ๆแบบนี้เลยปลายท่อสแตนเลสนะครับคู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแบบนี้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะครับแต่เสียงนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงนะยังเป็นเสียงเดิมอยู่นะครับไม่มีการดังแน่นอนนะครับประมาณนี้ ด้านท้ายหรือด้านหลังประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่านะว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะขนาดกี่ซีซีนะครับและแรงม้าที่ได้น่ะกี่แรงม้านะครับไปดูกันเลย โอเค ฝากระโปรงนี้นะครับยังเป็นไม้ค้ำอยู่นะยังไม่มีโช้คอัพฝากระโปรงนะครับแต่ว่าเปิดไม่ยากนะครับเพราะว่าฝากระโปรงไม่ได้หนักมากนะครับประมาณนี้โอเคหน้าตาเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเครื่องยนต์ที่เขาเลือกใช้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับเทอร์โบไม่ธรรมดาด้วยนะเป็นแบบ VG Turbo นะครับแบบฉบับของ Mitsubishi เลยนะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้นะครับถึง 181 แรงม้านะเยอะมากๆเลยนะครับต้องบอกกันว่าเครื่องตัวเก่าเนี่ยหรือว่าโฉมเก่านะครับเขาใช้เครื่องยนต์ 2.5 VG นะครับได้แรงม้า 178 นะแต่เครื่องตัวใหม่ CC น้อยลงด้วยนะแค่ 2,400 เองได้ถึง 181 นะครับไม่ธรรมดานะ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับและแรงขึ้นด้วยประมาณนี้นะครับก็เจ๋งดีนะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูโครงสร้างกันต่อดีกว่านะถ้าเผื่อว่ามีคะแนนเต็ม10นะครับผมจะให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากระโปรงคันนี้นะครับ ฝาโปรงมีรอยขันนะครับมาแล้ว1ครั้งนะครับ นี่มีรอยขันเรียบร้อยแล้วนะ ต้องดูต่อนะครับว่าขันเพราะอะไรนะครับแต่โลโก้มิซูยังอยู่นะครับที่ฝากระโปรง sealer นะครับสวยๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค sealer สวยอยู่นะครับเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่เหมือนเดิมหมด ฝาโปรงเดิมแน่นอนนะ อาจจะมีการถอดเพื่อทำสีนะ ประมาณนั้นนะครับ ไม่มีการชนนะครับ ฝาโปรงตรงนี้คันหน้านะครับคันหน้าสีเดิมเลยนะครับ ไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านเกินไปนะครับคันหน้าโอเคเม็ดสปอร์ตนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยโอเค ข้างในนะครับไม่มีอะไรแน่นอนเนาะโอเคครับข้างหน้าผ่านครับข้างหน้าถือว่าเดิมแน่นอนนะไม่เคยมีชนนะครับยกเว้นฝาโปรงอาจจะเคยมีเคลียร์สีทำสีมาบ้างนะครับส่วนรอบคันที่เหลือนะครับผมได้แอบดูมาแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นนะครับประตูหน้าซ้ายหลังซ้ายนะครับประตูหน้าขวาหลังขวาฝาโปรงท้ายนะครับคันนี้นะครับผมได้ดูมาเรียบร้อยแล้วล่ะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ 100% ถ้าเผื่อว่าตรวจพบนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับผมยินดีรับซื้อคืนนะครับเต็มจำนวน 100% เลยนะสบายใจได้นะครับทีนี้เรื่องคะแนนเนาะถ้าเผื่อว่า10เต็มเนี่ยผมให้ไปเลย10เต็ม10นะเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีแน่นอนนะครับสบายใจได้ ต่อไปเราไปดูเรื่องของตัวสีดีกว่าว่าสีรอบคันเนี่ยจะต้องทำตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับถ้าเผื่อว่า คะแนน10เต็มเหมือนเดิมผมจะให้อยู่ที่กี่คะแนนนะไปดูกันเลย เริ่มจากฝาโปรงหน้านะครับโอเคอ๋อมีรอยนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นรอยสะเก็ดหินนะเล็กๆนะ โอเคกระจังหน้าก็จะมีนิดนึงนะครับเป็นรอยสะเก็ดหินนิดนึงนะครับประมาณนี้ คิ้วกระจังหน้าก็มีรอยนะครับหินดีดนะครับเล็กๆนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ กันชนหน้าเรียบร้อยดีนะครับสเกิร์ตหน้าติดตั้งมาใหม่เนาะก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ตัวโลโก้ของตัวมิตซูนะครับก็จะมีรอยนะครับเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้ น่าจะขัดออกอยู่นะครับนิดเดียว โอเค ถัดมาตัวคิ้วนะครับคิ้วก็มีรอยขนแมวนิดนึงนะครับประมาณนี้ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับประมาณนี้ โอเคแก้มหน้าซ้ายเรียบร้อยดีนะครับกระจกมองข้างนะครับก็มีรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ประตูหน้าซ้ายนะครับเรียบร้อยนะครับประตูหลังซ้ายเรียบร้อยดี สะโพกหลังซ้ายนะครับเรียบร้อยดี สปอยเลอร์หลังนะครับ โอเคไม่มีอะไรนะครับ ฝาท้ายนะครับเรียบร้อยดีสเกิร์ตล่างเราก็ติดตั้งมาใหม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ สะโพกหลังขวาเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีนะครับ ประตูหลังขวาประตูหน้าขวาครับเรียบร้อยดี แก้มก็เรียบร้อยดีนะครับหลังคาดูหลังคาดีกว่า โอเคหลังคาก็ เรียบร้อยดีครับไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับหลังคาสวยโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเผื่อสรุปนะครับเรื่องคะแนนดีกว่านะครับถ้าคะแนนเต็ม10นะคันนี้ผมขออนุญาตให้ที่ 8.5 แล้วกันนะเพราะว่ามีรอยหินดีดบ้างนะครับมีรอยนะครับขนแมวที่โครเมียมบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับก็สีนะครับโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามีนะครับพวกเล็กๆน้อยๆนะครับกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในต่อดีกว่านะว่าออปชั่นของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับน่าใช้ขนาดไหนนะไปดูกันเลย โอเคครับก่อนเข้าไปภายในนะครับผมขออนุญาตเอากุญแจดูก่อนนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับหน้าตากุญแจนะครับก็จะมีปุ่มนะครับง่ายๆเลยตรงนี้นะครับปุ่มล็อกรถคลายล็อกนะครับแล้วก็ตัวสับคีย์อยู่ข้างล่างนะเราสามารถดึงออกได้ด้วยนะครับแบบนี้เผื่อบางที่กุญแจแบตหมดเนาะก็ยังสามารถใช้ได้นะครับขับรถได้สตาร์ทรถได้นะครับแต่สตาร์ทรถนะต้องใช้ตรงนี้นะครับไปจี้ใกล้ๆตัวปุ่มสตาร์ทนะครับถึงจะใช้ได้นะ รุ่นนี้นะครับระบบการเข้าออกนะจะเป็นระบบ Smart Keyless Go เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับกดออกง่ายๆเลยแบบนี้1ครั้งนะครับก็จะล็อกรถแล้วนะ กระจกพับเองด้วยนะครับแบบนี้นี่หรือจะคลายล็อกนะครับก็กดอีก1ครั้งนะติดๆนี่ก็จะกางให้เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูเลยแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะ นี่ภายในของเขานะครับสีที่เลือกใช้เนี่ยเป็นสีดำนะก็ทำให้ดูมันสปอร์ตมากๆเลยนะครับและยังไม่พอนะเจ้าของเดิมเนี่ยยังได้ติดตั้งพรม 5D มาด้วยนะเป็นพรมแบบเข้ารูปทั้งคันเลยนะครับสีเป็นลายตารางนะครับสีดำสลับแดงด้วยนะครับเท่ๆดีแบบนี้เลย โอเค ส่วนเบาะนะครับคันนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะมาพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้าได้คู่หน้าเลยนะครับทั้งด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะตัว GLS เนี่ยจะเป็นตัวปรับมืออยู่นะแต่ถ้าเป็นตัว GT แล้วนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวผมพูดนะครับในเรื่องของออปชันดีกว่านะว่า ทุกอย่างนะครับมีอะไรบ้างนะกระจกนะจะเป็นไฟฟ้านะครับทั้ง4บานเลยนะครับก็เป็น basic แหละทั่วๆไปเนาะคนขับเป็นออโต้นะครับ ตัวมือเปิดนะครับประตูตรงนะครับตรงนี้จะเป็นสี metallic นะเป็นสีเงินๆหน่อยนะครับแต่จะมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ถลอกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ขนแมวเล็กๆนะครับประมาณนี้ตัดด้วยลายไม้นะครับเป็นสี piano black นะครับเข้มๆดำๆแบบนี้เลยนะครับก็ดูเท่ๆดีนะ แผงข้างบุด้วยนวมนะครับเป็นโดมสีดำนะประมาณนี้อ่ะแต่ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนิดนึงแล้วกันนะ วิธีสตาร์ทนะครับก็ง่ายได้เลยนะแค่เหยียบเบรก1ครั้งแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ1ครั้ง ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเรามาดูฟังก์ชันต่อเลยดีกว่าฝั่งขวานะครับด้านบนก็จะเป็นช่องแอร์ธรรมดาทั่วๆไปนะถัดมานะครับปุ่มสตาร์ทนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างเนาะปรับไฟฟ้านะแล้วก็พับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับแบบนี้แต่จริงๆแล้วก็เป็นทั่วไปแหละ basic ทั่วไปนะครับรถทุกคันมีอยู่แล้วสมัยนี้นะครับด้านล่างนะจะเป็นปุ่ม traction control นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว park sensor นะครับหรือว่า sonar sensor รอบคันนะครับถ้าเผื่อว่าเราชินแล้วไม่อยากให้มีเสียงก็ปิดได้ นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันมีตัวเรดาร์นะเตือนการชนด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าเราขับมาใกล้ๆจะชนนะครับรถเนี่ยมันจะเบรกเองนะครับหรือว่าเตือนเองด้วยนะเจ๋งมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่พวงมาลัยต่อดีกว่านะครับว่าพวงมาลัยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากวัสดุนะครับคันนี้เนี่ยพวงมาลัยนะครับเขาจะให้เป็นแบบหนังมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็สวยๆนะครับจับถนัดมือดีนะแล้วก็อ๋อที่เห็นนะครับมีรอยนิดนึงนะตรงนี้เล็กๆนะครับแต่ไม่ได้เยอะนะครับดีไซน์นะครับเขาจะให้เป็นแบบสีก้านเนาะก็ดูเท่ๆดีนะครับล้ำๆดีเนาะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบหนังนะครับแล้วก็เดินตะเข็บคู่ด้วยนะเท่ๆดีนะครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับคู่หน้าเนาะที่พวงมาลัยมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับก็มีมาให้ด้วยนะ มาดูฟังก์ชันต่อดีกว่า ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นชุดตัว control เครื่องเสียงเนาะหรือว่าตัว multifunction นั่นเองนะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน track เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับอยู่ที่บริเวณนี้หมดเลย ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัว cruise control เนาะตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับประมาณนี้ชุดนี้นะต่อมาด้านล่างนะก็จะเป็นชุดควบคุม display หน้าจอเนาะว่าขณะนี้นะครับกินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะน้ำมันในถังนะครับที่มีอยู่เนี่ยวิ่งได้กี่ประมาณกี่กิโลนะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝั่งนี้ ยังไม่หมดนะเพื่อนๆข้างในเนี่ยยังมีตัวเขาเรียกว่า paddle shift ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยเกียร์ก็ไม่ธรรมดานะครับมีถึง8 speed เลยนะขับกันมันๆเลยนะครับมันมากๆเกียร์เยอะๆไปเลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกลางต่อดีกว่านะครับดีไซน์นะครับก็จะสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับวัสดุเนี่ยดูเหมือนหนังนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นยูริเทนเนาะยูริเทนขึ้นรูปมานะครับเป็นลายคล้ายๆหนังเลยนะมีรอยนะครับเล็กๆนะครับตรงนี้ผมเก็บให้นะน่าจะเป็นรอยพระเก่านะครับของเจ้าของเดิมนะครับนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะโอเค ส่วนตรงกลางดีกว่านะครับช่องแอร์เนี่ยรุ่นนี้อยู่ซ้ายขวาเนาะ ก็ใหญ่ๆดีนะครับให้ลมเย็นๆดีนะครับแต่ว่าทั่วๆไปแหละมาดูจอกลางดีกว่า โอเคติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ออปชันเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าครบจัดเต็มเลยนะตัววิทยุของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางนะครับวิทยุเพลงบลูทูธนะครับหรือว่าวิดีโอนะครับแอปพลิเคชันต่างๆก็มีมาครบเลยนะนี่ ไม่ว่าจะเป็นขอดูนี้ดีกว่า ดูหนังออนไลน์นะครับ YouTube นะครับทุกอย่างมีครบหมดเลยนะ map ช่องวันนะครับเจ้าของเดิมโหลดไปแล้วนะครับก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะกล้องมองหลังก็มีให้ด้วยนะครับนี่อย่างที่บอกไปเนาะถอยหลังก็กล้องจะเพิ่มมาเลยนะครับติดมาเลยตรงนี้ จอก็ผมว่าประมาณ10 นิ้วด้วยนะใหญ่ๆเต็มๆเลยนะครับเจ๋งมากๆเลยอ่ะถัดมาดีกว่านะครับมาดูข้างล่างต่อนะแอร์นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแอร์ auto เนาะแล้วก็จะเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับและยังสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับเป็นแบบ dual climate เลยนี่คนนึงร้อนคนนึงหนาวนะครับก็ไม่ต้องตีกันเลยนะครับประมาณนี้ฟังก์ชันของการเปิดความแรงก็อยู่ตรงนี้นะครับง่ายๆถัดมาข้างล่างนะครับไฟฉุกเฉินนะครับก็อยู่ตรงนี้นะ ทั่วๆไปนะครับ กรอบตรงต่างของเขานะจะให้เป็นสีแบบ piano black นะครับก็ตัดกับตัวสี metallic นะผมว่ามันก็ดูแบบเท่ๆดีนะครับเท่ๆหรูๆดีนะประมาณนั้น ต่อมามาดูเกียร์ต่อดีกว่านะครับเกียร์รุ่นนี้เนี่ยใช้งานง่ายๆนะเพราะว่าเป็นแบบตรงๆนะครับดึงตรงๆได้เลยนะผมขอสาธิตให้ดูนิดนึงแล้วกันนะกด1ครั้งนะครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนี่ แล้วก็ยังไม่พอนะครับถ้าเปิดอยู่เกียร์ D ใช่ไหมครับเราสามารถเล่นแบบบวกลบได้ด้วยนะถ้าผลักทางซ้ายใช่ไหมครับสามารถขึ้นลงได้เลยแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะเพราะรุ่นนี้เนี่ยมี paddle shift แล้วเนาะส่วนใหญ่คันที่มี paddle shift นะครับเราไม่ต้องไปเล่นตรงนี้หรอกเราเล่นที่พวงมาลัยเลยนี่แบบนี้ง่ายดายกว่าเยอะนะครับขับมันกว่าเยอะเลยนะครับประมาณนี้ อ่ะถัดมานะครับเบรกมือนะก็จะเป็นไฮไลท์อย่างนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะนี่ใช้งานง่ายๆเลยนะครับกด1ครั้งนะครับแค่นี้เองก็จะเบรกมือให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องมานั่งดึงเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะใช้งานง่ายดีนะครับ ด้านล่างถัดมานะครับ ช่องใส่แก้วน้ำนะก็อยู่ตรงนี้นะครับมี2ช่องนะครับก็ทั่วๆไปนะครับประมาณนี้ถัดมานะครับมาดูเลขไมล์กันต่อดีกว่านะครับเลขไมล์คันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานนะครับมาที่ 210,000 กิโลนะก็ถ้าเผื่อเฉลี่ยรถ1คันนะครับวิ่งมาตรฐานนะประมาณปีละ 30,000 กิโลคันนี้ผ่านการใช้งานมาประมาณ5ปีเนาะเพราะว่ารถปี 16.17 นะครับก็3 55 ต้องวิ่งประมาณ 150,000 นะแต่ว่าคันนี้เนี่ยอาจจะวิ่งเยอะกว่ามาตรฐานเล็กน้อยนะครับประมาณนั้นแต่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้ดูแลศูนย์มิตซูบิชิตลอดเลยนะก็มีประวัตินะครับค่อนข้างครบเลยนะครับอยู่ใน book service ของเขานะประมาณนี้นะครับก็อย่างน้อยนะครับสบายใจได้ว่าเวลาเข้าศูนย์เนี่ย เวลาเขาให้เปลี่ยนอะไรเนาะหรือว่าถึงระยะทางต่างๆเนี่ยเจ้าของเดิมก็เปลี่ยนตามระยะหมดเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างนะครับและยังไม่พอนะครับไม่ต้องกลัวนะครับต้นตาลยูสคาร์เนี่ยขายแล้วไม่ขายเลยนะผมก็ยังรับประกันนะครับเครื่องและเกียร์ให้1ปีด้วยนะหรือ 20,000 กิโลด้วยนะครับก็สบายใจได้นะครับเรื่องนี้ ต่อมาเรื่องเบาะนะครับวัสดุที่เขาให้มานะครับเป็นเบาะหนังเนาะ ก็อยู่สภาพที่ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับถ้าเผื่อมีคะแนน10เต็มเนี่ยผมอาจจะให้ประมาณสัก 8.5 แล้วกันเนาะก็มีการใช้งานมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ยังถือว่าอยู่ในสภาพค่อนข้างดีนะเบาะนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อดีกว่านะว่าจะนั่งสบายหรือเปล่านะครับออปชั่นมีอะไรบ้างนะไปดูกันเลย โอเค อยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกเลยนะก็ต้องบอกก่อนว่า กลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับนั่งสบายอยู่นะครับระยะขานะครับประมาณสัก20เซนได้นะเหลืออยู่นะครับจากตำแหน่งเบาะเดิมนะครับที่ไม่ได้ปรับเลยนะครับบนศีรษะของเรานะครับก็ประมาณสัก10เซน15เซนได้นะครับยังถือว่านั่งสบายอยู่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยสูงประมาณ172เซนนะถือว่ายังนั่งได้นะครับไซส์ประมาณผมเนี่ยสบายเลยนะครับก็หนังนะครับของตัวเบาะยังอยู่ในสภาพค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับก็มีรอยเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะโอเคส่วนตรงกลางนี้นะครับก็จะมีนี่ที่วางแก้วนะครับขอดูก่อนว่าเปิดยังไง โอเค อ๋อเปิดแบบนี้นี่ ก็เผื่อว่าไม่ใช้ก็ปิดได้เนาะวางแบบนี้ถ้าเผื่อใช้ก็เปิดง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้ บนศีรษะเรานะครับมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับมีจอพร้อมเครื่องเล่นด้วยนะนี่สามารถแยกเล่นได้ด้วยนะครับเผื่อว่าเด็กๆนั่งหลังใช่ไหมครับไม่อยากดูจากข้างหน้านะก็สามารถแยกเล่นได้ด้วยนะนี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาต่อลิงก์นะครับกับข้างหน้าไว้แล้วนะเผื่อข้างหน้าดูหนังฟังเพลงก็ดูจากข้างหลังได้เลยนะครับประมาณนี้ แอร์นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ราวเนาะแล้วก็สามารถปรับเองได้ด้วยนะครับจากตรงนี้ได้เลยนี่เพิ่มความแรงนะครับหรือว่าลดความแรงนะครับจากบนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์ราวเนาะจะมีช่องแอร์นะครับทุกที่นั่งเลยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับด้านหน้าด้านกลางด้านหลังนะครับเย็นทุกที่นั่งแน่นอนนะครับประมาณนี้ แถวกลางประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลังสุดดีกว่านะว่าเปิดฝาท้ายมาแล้วเนี่ยจะเก็บของได้เยอะหรือเปล่านะครับวิธีพับเบาะพับยากหรือเปล่านะครับไปดูกันเลย โอเค ฝาท้ายนะครับก็เปิดง่ายๆเนาะเพราะรุ่นนี้เนี่ยจะมีโช้คอัพฝากระโปรงนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาแรงเราแน่นอนนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับจากเบาะที่นั่งเต็มพิกัดนะครับ7คนนะก็จะเก็บของได้ประมาณนึงนะครับแต่ไม่เยอะมากนะครับเป็นของกระจุกกระจิกนะครับประมาณนึงข้างล่างนะจะมีเก๊ะมาให้ด้วยนี่แบบนี้นะครับก็สามารถวางเครื่องมือวางอะไหล่ก็ได้นะครับหรือว่าวางสิ่งของต่างๆนะครับได้หมดเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาสั่งตัดพรมเนาะเป็นพรมเข้ารูปทั้งคันเลยนะครับก็เท่ดีสวยงามดีนะครับประมาณนี้ส่วนการพับเบาะนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์อย่างนะเพราะเบาะเขาพับง่ายๆเลยนะครับพับง่ายมากๆเลยแค่ดึงเองนะครับถ้าจะไม่ผิดนะจะดึงข้างล่างก่อนหนึ่งครั้งแบบนี้เพื่อให้ข้างในนะครับมันกระโดดขึ้นมาปุ๊บ จากนั้นนะครับก็พับนะครับที่ตัวบนได้เลยแบบนี้ นี่ทำให้เราได้นะครับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเยอะมากๆเลยนะถ้าเผื่อนะครับว่าเรานั่งแค่ 4-5 ที่นั่งนะครับแล้วเราพับเบาะนี้เนี่ยจะได้พื้นที่เก็บของนะครับหรือว่าเก็บกระเป๋าเดินทางนะเยอะมากๆไปเลยนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาเก็บขึ้นมาเหมือนเดิมก่อนดีกว่าวิธีเก็บก็ง่ายๆนะครับดึงขึ้นมาเลยนะครับสองฝั่งปุ๊บ ปุ๊บ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันต่อดีกว่านะว่าคันนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายนะครับขายที่เท่าไหร่นะครับไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆหลังจากที่ผมนะครับพาชมทั้งภายนอกภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตสรุปจุดเด่นนิดนึงแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะไม่เคยผ่านมือใครใครมาทั้งนั้นนะครับอย่างที่สองนะครับเรื่องโครงสร้างถ้าเผื่อมีคะแนนเต็ม10นะเอาไป10เต็ม10เลยนะครับไม่เคยชนแน่นอนนะครับรับประกันแน่นอนนะครับแล้วข้อ3นะครับถ้าเผื่อเป็นรถ PPV จากต้นตาลนะครับเราก็ได้มีการตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านหลังล้อแม็กใบพัดนะครับสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะครับก็แต่งให้ครบเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับเพื่อนๆคงอยากฟังราคาแล้วเนาะต้องเกริ่นก่อนว่าราคาป้ายแดงเนี่ยคันนี้อยู่ประมาณล้านกว่าๆนะผมไม่แน่ใจตัวเลขนะว่าล้านเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์เนี่ยขอเสนอขายอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นนะครับคันนี้เนี่ยยังสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้ถึง1ล้านบาทเลยนะถ้าเผื่อว่าใครนะครับอยากจะซื้อรถแล้วเหลือเงินกลับบ้านด้วยนะครับคันนี้ทำได้นะเหลือเงินกลับบ้านประมาณ 200,000 เลยนะครับสบายๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าเผื่อว่านะครับไม่อยากเหลือเงินกลับบ้านนะครับอยากจัดแค่พอดีพอดีนะครับของเรานะครับยังมีโปรออกรถนะครับแค่บาทเดียวนะบาทเดียวเลยนะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับผ่อนนะครับสูงสุดที่6ปีนะครับประมาณ 16,000 กว่าบาทนะครับ6ปีประมาณนี้นะครับ และยังไม่พอนะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายอีก1ปีด้วยนะครับหรือ 20,000 กิโลนะไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องนะครับหรือเกียร์นะรับประกันไปเลยนะครับ1ปี 20,000 กิโลนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็จะมีไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับคอมแอร์รับประกันเพิ่มให้ด้วยนะอีก1เดือนนะออกไปแอร์ไม่เย็นนะครับ ไดชาร์จไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับโทรหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับประมาณนี้โอเคครับสุดท้ายถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับอยากเห็นรถคันนี้แล้วว่าจริงๆอยู่ที่ไหนนะครับร้านของเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลวิเกตนะครับเลยมาประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้นเองนะแต่ถ้ามาไม่ถูกนะครับง่ายกว่านั้นนะหยิบมือถือขึ้นมานะครับและพิมพ์คำว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับก็จะนำทางเพื่อนๆนะครับมาถึงที่นี่อย่างง่ายดายเลยนะ โอเคครับสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชื่นชอบในการรีวิวรถเข้าใหม่ของเรานะครับหรือว่าชื่นชอบนะครับรถที่มีการตกแต่งพิเศษนะก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับและกด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปถัดๆไปที่ผมจะทำออกมานะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับต้องขอตัวไปก่อนละไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมเพื่อนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ